มาอีกหนึ่งเครื่องครับ เจ บี แอล Fit อันนี้จะจะเป็น Fit สามครับ สภาพเครื่องนี้ฮะถูกแกะมา เอฟ ซี แกะมาซะ ยับเยินบอกว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่สั่งแบตเตอรี่มาแล้วจะเปลี่ยนแล้วไปแงะ สายแพขาดครับ จบเลยนี่แล้วก็ เอฟ ซี จะแกะไม่ค่อยเป็นด้วยครับ แกะมาซะแตกหมดเลยครับขอบเคิร์ฟนี่ อันนี้มันน่าจะมีเป็นแรกมันจะเป็นแบบเป็นยางด้านๆหุ้มอยู่ดีไม่มีแล้วไม่เหลือแล้วครับส่วน เอฟ ซี จะลอกออกไปหมดแล้ว เนี่ยปุ่มเปิ่มเนี่ย ตรงนี้แตกเลยครับนี่ฮะ นั้นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป วิธีแกะให้ด้วยเพราะบางคนอาจยังแกะไม่เป็นยังมีอยู่นะครับคนที่ไม่รู้ว่าแกะยังไงยังมีอยู่ เดี๋ยวขอทำอีกครั้งเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวขอทำคลิป รีวิวแกะ เจ บี แอล Fit สามหรือ Fit สี่จะคล้ายกันครับแกะคล้ายๆกันเห็นนะครับเดี๋ยว ตามที่แกะไปด้วยในตัวเลยครับเดี๋ยว เรามาแกะกันครับดูข้างในว่าเป็นยังไงมั่งก็คือ แต่จริงๆแล้วผมจะไม่แนะนำให้แกะเปลี่ยนเองนะครับแบตเตอรี่ถ้าเปลี่ยนไม่เป็นเนี่ยทุกครั้งครับสายแพขาดครับ ซื้อแบตมาง่ายแต่ถ้าสายแพขาดแล้วก็ยุ่งครับ เวลาเช็คนี่ มันต้องถอดบอร์ดยันบอร์ดเลยเพราะดีดีไม่ดี ลูกค้า เอฟ ซี อ่ะไปแงะเอาไขควงทิ่มไป อ่าไปโดนบอร์ดได้นะครับ อันนี้สายแพไม่ขาดหรือแผดบอร์ดอาจจะไม่ติดอีกเปลี่ยนสายแพแล้วบอร์ดอาจจะไม่ติดอีกคือเนี่ยต้องคอยเจอครับอาการแบบนี้ คือไอ้ของแข็งๆที่เราแงะลงไปนะมันไปทิ่ม อะไหล่ด้วยอะไหล่หลุดหายบอร์ดเสียเนี่ยเคยเจอมาแล้วครับมันต้องระวังนะครับรุ่นนี้ Fit สามกับ Fit สี่เนี่ยถ้าอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้ดูเลยว่ามันยาก เนี่ยแกะ ถ้าแบตที่เราใช้ไปนานๆมันบวมเนี่ยมันจะถอดออกยากมากจะออกจากตัวเครื่องยากมากมันต้องแงะต้องอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องนี่ครับหา อะไรแข็งๆนี่พอดีผมมีปิ๊กเนี่ยแงะอันนี้ก่อนเลยครับเนี่ย อย่างนี้ครับมันจะมีเป็นคลิปอยู่ เนี่ย เนี่ยแงะเมื่อขึ้นมาก่อนเนี่ยมันจะมีเป็นคลิปอยู่นะครับตรงนี้ สองด้านนะครับ หรือจะแงะทีละด้านก็ได้อันนี้มันไอ้สีแกะแล้วมันจะแกะง่ายถ้าใหม่ๆจะแกะยากหน่อยนะครับ นี่แงะเราก็จะเจอลักษณะอย่างนี้ครับนี่ แล้วก็แกะออกอย่างนี้ครับนี่ ง้างมันออกนี้นี่ ง้างออกแบบนี้เลยครับนี่ง้างออกอย่างนี้นี่ครับ ไอ้กาบเนี่ยมันยืดหยุ่นได้ครับมันไม่หักหรอกครับเนี่ยมันง้างออกอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นตัวเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอ น็อตสองจุดนะครับนี่ ฝั่งละสองตัวนี่ครับฝั่งนี้สองตัวฝั่งนี้สองตัวนี่ครับน็อตอยู่ตรงนี้นะขันออกมานะครับนี่ขันออกมาน็อตมันจะยาวนะส่วนนี้ แล้วแต่นะถ้าเป็น ฟิตสามฟิตสี่นะจะคล้ายๆกันเนี่ยน็อตมันจะยาวประมาณนี้ยาวไม่มากครับ นี่น็อตจะมีอยู่สี่ตัวครับ หาอะไรใส่กันครับเดี๋ยวหา ครับพอเราแกะนี้เสร็จแล้วเราก็แกะน็อตแล้วก็ นี่ครับตรงหัวเนี่ย งัดมาอย่างนี้ครับ สองข้างเลย นี่งัดมาครับแล้วตรงนี้จะเป็นคลิปอยู่ก็ค่อยๆแงะออกมานะครับเนี่ย จะเป็นคลิปอยู่เนี่ย ไปแกะอย่างนี้ครับเนี่ย เนี่ย ออกมาได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะนี้นะ แล้วก็แกะนะครับ ส่วนหัวนี่จะมีน็อตอยู่ ฝั่งละประมาณห้าตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอันนี้จะเป็นฟิตสามนะครับ ถ้าฟิตสี่ฟิตสี่มันจะไม่มีน็อตครับใช้บิด นะฟิตสี่จะใช้บิดเอานี่ฮะ ห้าตัวเดี๋ยวขอแกะน็อตกันครับ ที่ฝาเนี่ยเราต้องสังเกตหน่อยนะครับเนี่ย มันจะมีเป็นตุ่มอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีเป็นตุ่มอยู่นะครับแล้วสองฝาสองด้านนี่จะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ล็อกอยู่ข้างนี้ตุ่มอยู่นี้นี่เห็นไหมฝาสองด้านจะไม่เหมือนกันนะเวลาเราใส่เนี่ย ใส่เนี่ยถ้าเราใส่ผิดแถบนะ ขันแล้วมันจะแตกแบบนี้ครับนี่เห็นไหมมันจะแตกเลย เนี่ยถ้าเราใส่ผิดด้านนะครับเราต้องต้องสังเกตครับมันจะมีตุ่มอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็นี่ เอฟ ซี น่าจะใส่ผิดด้านนะฮะเนี่ย อันนี้ตุ่มอยู่ด้านนี้ใส่ด้านนี้ไม่ใช่ครับผิดด้านเนี่ยนะมันจะไม่ลงเนี่ยครับ จะมีตุ่มอยู่นะครับต้องดูดูดีแล้วก็ให้มันลงให้มันกงตุ่มด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้มันแตกแล้วเนี่ย ก็เราใส่ต้องดูต้องสังเกตหน่อยนะครับ จะมีเป็นตุ่มขึ้นมานี่ฮะเนี่ย เพราะว่ามันจะด้านเกี่ยวกับตัวหนังสือตัวนี้ครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ขัดตัวนี้ออกเลยนี่น็อตหายไปตัวหนึ่งนะครับเนี่ย นี่สายแพรมันอยู่ใต้นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องระวังนะครับเดี๋ยวนะผม ถ้าฟิตสี่มันจะง่ายนี่ฟิตสี่เนี่ยมันจะเอาตัว นี่สายแพรนี้ นั้นเราอาจจะต้องถอยบอร์ดนะครับถอยบอร์ดนี้ออกไปครับ เนี่ยฟิตสามนี่จะยากนะครับเนี่ยถอยบอร์ดออกมานะครับ นี่สายแพรรอยสายแพรขาดอยู่นี่ครับนี่ โอเคเดี๋ยวขอแกะ เอาต้องเอาเหมือนต้องเอาบอร์ดออกนะครับมันเราจะเอาบอร์ดออกเราต้องแกะลำโพงด้วยครับต้องลอยลำโพงขึ้นนะครับ ไม่ง่ายครับยากนะครับอันนี้ นี่มันต้อง ปลดสายพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ทำไมถึงเอาลำโพงออกเพราะเราต้องเข้าไปถอดซ็อกเก็ตอยู่ตรงนี้ซ็อกเก็ตนี่ฮะนี่ซ็อกเก็ต หัวชาร์จนี่อยู่นี่อยู่ข้างในนี่ครับต้องถอดลำโพงขึ้นมานะครับ แกะลำโพงครับ นะครับ ลำโพงขึ้นมาเนี่ยฮะเราก็จะเห็นนะฮะเห็นบอร์ดนะเห็นสายแพนะครับเนี่ย สายแพอยู่นี่ นี่นี่มันจะวิ่งไปนี่นะครับนี่เราต้องระวังนะแกะขึ้นมาเพื่อให้ระวังเนี่ยเราต้องมาถอดสายนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ นี่ฮะ นี่ครับเราก็จะเห็นปลั๊กนี่ปลั๊กอยู่ด้านในนะครับเราต้องถอดปลั๊กนี้ก่อนนะครับ นี่ ถึงจะขยับบอร์ดนี้ออกได้เนี่ย คืออย่างเงี้ยเราต้องเอาบอร์ดออกเลยนะครับอาการสายแพขาดนี่เราไม่รู้มันเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันมันออกไม่ได้ครับเนี่ยมันต้องเอาบอร์ดออกเลยครับ แล้วใส่สายแพใหม่นะครับเอาสายแพมาเช็ค ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่ ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับอันดับแรกแล้วก็ ตรงนี้ ต้องถ่ายรูปไว้นะครับสายมันตำแหน่งสายจะไม่เหมือนกันนี่ฮะต้องถ่ายรูปไปเลยแล้วเราต้องบัดเกียร์ลำโพงออกเพื่อถ้าเราจะเลื่อนบอร์ดตัวนี้ออกนี่ ต้องบัดเกียร์เอาขั้วลำโพงออกนะครับ บอกแล้วไม่ไม่ง่ายครับอันนี้เปลี่ยนแบตนี่ฮะ สายแพมจะมีอยู่สองเส้นนะครับ อันนี้ฟิตสาม ไม่รู้สายแพรตรงไหนบ้างเดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับ นี่ครับตรงนี้จะมีน็อตอยู่ขันน็อตออกก็จะเห็นเนี่ยตำแหน่งสายแพ นี่มีแพน่าจะเป็นสิบสามพินนะแพสิบสามพินนี่หายากนะครับอยู่นี้เส้นหนึ่ง แล้วอันนี้ อันนี้เป็นแพเล็กนี่แพเล็กนี่อีกอีกเส้นหนึ่งอันนี้จะเป็นแพ ชุดชาร์จ อ่า ปุ่มเปิดปิดอันนี้จะเป็น เส้นเล็กนี่เป็นพวกปรับเสียง เร่งเสียงหยุดช่วงขนาดเนี่ยอันนี้เส้นเล็กนี่นะจะมีสองเส้นนะครับ รุ่นนี้น่าจะถอยบอร์ดมาด้านนี้นะเพราะมันจะมีน็อตกันอยู่ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ วิธี วิธีเอาบอร์ดออกนะต้องเอานี่บัดเกียร์ออกนี่ก่อนนะครับ ทำไมถึงต้องเอาบอร์ดออกถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่ที่เราแกะใช้มานานแล้วมันบวมนะ เราไม่ออกเนี่ยเราต้องเอาบอร์ดออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเพื่ออะไร เกิดเราไปแงะเอาไขควงหรืออะไรแงะลงไปแงะไปทิ่มโดนบอร์ดด้านหลังลายปิ้นขาดงานเข้าเลยนะครับ มันต้องเอาบอร์ดออก วิธีเอาบอร์ดออกแล้วก็ซื้อน้ำยา เอ่อพวก ฉีดล้าง volume ก็ได้ครับฉีดเข้าไปในร่องนี้นะครับเนี่ยต้องฉีดเข้าไปในร่องที่บอร์ดมันอยู่เนี่ย ฉีดเข้าไปสองด้านเลยนะครับ นะแล้วค่อยๆนี่ ค่อยๆเอาแข็งๆอะไรไปวางตรงนี้นะครับ แล้วค้อนเคาะเบาๆเบาๆจนมันขยื่นตัวแล้วค่อยขยับออกนะครับต้องให้มันขยื่นตัวก่อน นะครับที่ออกนะที่เอาบอร์ดออกต้องเอาน้ำมัน หรือแอลกอฮอล์ก็ได้แอลกอฮอล์มันจะระเหยได้ครับมันจะไม่มีผลกับบอร์ด คือเอาออกไปแล้วก็เป่าให้แห้งเอาแต่แห้งแอลกอฮอล์หรือน้ำมัน โซนิกนี่มันเยอะไปผมแนะนำเป็นน้ำมันฉีด volume เนี่ยอย่างเงี้ยได้ แอลกอฮอล์ได้เพราะว่าข้างๆเนี้ย มันจะมีไอ้ฟองน้ำอย่างเงี้ย ซีลกาวอยู่นะครับเราต้อง เอากาวทำให้กาวมันละลายตัวก่อนนะครับ ถึงจะเอาบอร์ดนี้ออกได้ครับ กีลำโพงออกครับ เอาฟักป้ายกันนะครับให้ร้อนไวขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับแรงร้อนๆนะครับจะออกง่ายครับถูหัวแรงไม่ร้อนครับ สายมันจะแตกนะครับ หัวแรงบัดกีร้อนๆทำความสะอาดหัวแรงนะครับหัวแรงจะได้ร้อนๆนะครับ ฟักเหลืองฟักแดงก็ได้ครับนี่ แต้มก่อนครับ เพื่อให้เขาร้อนไวขึ้นนะครับ กับหัวแรงร้อนๆครับนี่ ใครยังไม่ชำนาญก็ฝึกบ่อยๆครับการวิธีใช้หัวแรงครับต้องฝึกบ่อยๆนะครับเนี่ยหัวแรงเนี่ยสำคัญเลยหัวแรงต้องสะอาดนะครับ วิธีเก็บลำโพงก่อนนะครับ ประกบกันไว้ที่ครับเอาหนังยางรัดไว้นะครับอย่าไปวางไว้เฉยครับบางทีเดี๋ยวมีแม่เหล็กมันดูด เข้าไปหาหน้ากลวยกลวยขาดอีกนะครับเนี่ยหนังยางรัดไว้อย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับ อ่านี่แบบนี้แล้วก็ปลดปลดนี่ออกนะครับเนี่ย มีสายอยู่ด้านในนี้เก็ต สายชาร์จปลดสายชาร์จออก เอาสายแพรดูสายแพรจะมีสายแพรนะเวลาจะดังดึงออกดันออกต้องดูสายแพรนะมันจะมีสายแพรเส้นเล็กอยู่เส้นหนึ่ง ปลดสายแพรออกก่อนนะครับ เอาสายแพรมันวิ่งอยู่ใต้นี้ นี่นี่เราต้องเอากาวออกเนี่ยลอกสายแพรพวกนี้ออกก่อนเนี่ย เนี่ย ออกกาวนี่ออกนะครับนี่ จะมีสายแพรอยู่ครับนี่อันนี้ นี่อะไร มันๆนะครับ ค่อยๆแกะก็ได้ครับเนี่ย ระวังมันขาดนะครับ จะยากนิดนึงครับเย็นๆ นะเอาสเปรย์สเปรย์ล้างวอลลุ่มฉี่เลยครับมันๆนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็ใช้กาวสองหน้าหรือว่าใช้กาวยางแปะก็ได้นะครับอันนี้ กาวสองหน้าบางๆ เนี่ยฉีดมันได้ลอกง่ายขึ้นครับ กาวมันจะได้นั่นนะหลุดออก ครับ ซ็อกเก็ตนี่ซ็อกเก็ตเล็กอยู่ในนี่ครับนี่ นี่ นี่ครับแกะสายมาอย่างนี้ครับนี่ นี่สายแพ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเลื่อนบอร์ดขึ้นมาด้านบนนี่นะครับ ดูว่ามีอะไรติดอยู่หรือเปล่านี่ออกให้หมดนะครับพวกนี้ แกะมาได้แล้วก็พวก ปลายสายแพนี่ต้องระวังครับจะไปโดนบ่อยครับเดี๋ยวปลายแตกนะครับเนี่ย เนี่ย แผลเนี่ยเส้นเส้นนี้มันแต่เส้นนี้มันเสียแล้วขาดไปแล้วครับ แล้วเราก็ดันบอร์ดไปนะครับนี่ เอ่อบอร์ดนี่เสียบอร์ดออก ต้องเอาน้ำยาฉีดนะครับ นี่ผมจะใช้สเปรย์ล้างมันรูปครับฉีดเข้าไปนี่ครับในร่องนี่เนี่ย ให้มันไหลลงไปเลยครับ แล้วก็ฉีดไปหลังบอร์ดนี้เลยครับนี่ฮะ นี่ ฉีดไปหลังบอร์ด พอออกมาแล้วเราสามารถเอาทินเนอร์ล้างได้ครับไม่เป็นไรนี่ฮะ ก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนึงเนี่ยหลังบอร์ดเนี่ยฉีดได้ครับฉีดไปเลย นี่ครับแล้วก็เก็บ พวกสายให้ดีนะครับเนี่ย เราหาตูดอะไรแข็งๆนี้นะครับ เอ๊ะตูดเหล็กแล้วมันไปอย่างนี้วางนี่อย่างนี้ครับนี่ นี่ครับ ค่อยค้อนเคาะไปนี่ฮะ ฮะ ไปแล้วครับ ค่อยๆนะครับดูด้วยมันติดสายอะไรไหมนะครับค่อยๆดูนะครับค่อยดันๆออกไปนะครับนี่ ค่อยออกไปนะครับ ติดสายอะไรไหมนี่ติดสายนี้นะครับ นี่เอามือดันได้แล้วครับเนี่ยมันพอมันน้ำยามัน กาวละลายตัวแล้วสามารถมือดันได้แล้วค่อยๆดูนะครับค่อยดันออกมานะครับอย่าไป เนี่ยสายแพรมจะนอนทางใต้นี้ครับนี่ ค่อยดันมานะครับใจเย็น ต้องปลดอันนี้ก่อนนะครับ งั้นดันไปแล้วมันสายมันตึงครับต้องปลดหา วิธีปลดอันนี้ออกนะครับเนี่ย ใช้ ใช้ครีมปากโค้งอะไรเงี้ยนี่ค่อยหนีบค่อยโยกขึ้นมาครับนี่ นี่ ออกแล้วครับค่อยดึงออกมานี่ ออกแล้ว ถอนนี่มาก่อนครับ งั้นมันจะล้างครับเนี่ยมันจะล้าง นี่ครับ นี่เสร็จแล้วก็ค่อยดันบอร์ดไว้ครับ สายอยู่นี่ อยู่นี่นะครับเนี่ยอันนี้บอร์ดมันจะสีกับสายแพรเส้นเล็กนี่อยู่นะต้องใจเย็นนะครับ นี่แล้วก็เนี่ยนะ สายแพรมันจะวางนี้ครับถ้าฟิตสี่มันจะไม่ได้วางนี้ ฟิตสี่มันอยู่ด้านบนนะครับ ค่อยดันออกไปครับเนี่ยเย็นๆ มันจะยากครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วสายแพไม่ขาดเนี่ยไม่ค่อยเป็นไรหรอกครับ อันนี้สายแพขาดแล้วต้องเอาบอร์ดออกนะครับ เพื่อเราจะเปลี่ยนสายแพนะครับ ถ้ามันหนืดไปแล้วก็เอา อ่า น้ำมันฉีดเข้าไปอีกนะครับ ได้ออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่บอร์ด มันก็ไม่ค่อยเลอะอะไรกันเดี๋ยวก็เอานั่นเสร็จแล้วก่อนจะประกอบกับเอาน้ำมัน ทินเนอร์ล้างๆสักหน่อยก็ได้นะครับนี่ เกิดกันเป็นคราบมันเนี่ยข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะมีคราบน้ำมันอยู่แล้วก็ทินเนอร์ล้างๆก็ได้นี่ครับ นี่ครับลักษณะเป็นนี้ครับเนี้ยมันต้องเอาบอร์ดออกครับเพื่อจะเปลี่ยนสายแพเนี่ยสายแพมันจะวางอยู่บนนี้ครับเห็นไหม สายแพยาวอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่ขาดไปนี่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราขอวัดก่อน ส่วนเส้นเล็กนี่นี่เส้นเล็กนี่อันนี้สายแพเส้นเล็กเดี๋ยวเราเช็ค เช็คปลายแล้วก็ต้องแกะ นี่ยางนี่ออกนะครับแล้วก็แกะปลายออกมา แกะปลายมาเช็คไม่ต้องถอดบอร์ดเนี่ยต้องเกะแล้วก็เช็ควัดใช้มิเตอร์เข็มวัดครับว่า มันอยู่มีอยู่ประมาณหก หก หกลายลายประมาณหกพินนะครับแล้วก็สามารถค่อยๆรัดเอาวัดเอานะครับ ส่วนเส้นใหญ่นี่ขาดไปแล้วนะครับเส้นใหญ่หัวจะโผล่ด้านนี้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ เส้นใหญ่จะหัวจะโผล่แล้วขึ้นมานี่นะครับนี่